วันนี้ไอซ์กับแบงค์จะพาทุกคนไปกิน ร้านเปิดใหม่สดๆร้อนๆบุฟเฟ่หอยกินได้ไม่อั้น มีหอยให้เลือกมากกว่า 10 ชนิด ไม่ว่าจะกินสด ปิ้ง ย่าง ลวก ราคาทั้งหมดแค่ 299 บาท หอยจอบนี่ปกติตัวหนึ่งก็ประมาณ 80 แล้วนะ
เธอดูดิใหญ่มาก
ราคานี้ยังกินเมนูส้มตำยำต่างๆ ได้ไม่อั้นเกือบ 20 เมนู
อาหารอะไรไม่รู้อะเรียกน้ำย่อยทุกเมนูเลยอะ
คนยังไม่รู้ไม่ค่อยเยอะรีบตามมากันนะ มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วนะฮะร้านที่พวกเราเล่าให้ทุกคนฟังไปในไฮไลท์นะว่าเขาเนี่ยเป็นบุฟเฟ่หอย คือก่อนหน้านี้เราพาทุกคนนะครับไปกินบุฟเฟ่หอยกันมาแล้วนะคราวนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะครับมากินบุฟเฟ่หอยอีกหนึ่งร้านเขาเพิ่งเปิดร้านนะเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมานี่เองนะฮะเราก็จะพาทุกคนมาพิสูจน์ว่าบุฟเฟ่หอยร้านใหม่ร้านนี้เนี่ยสดไหมแล้วก็มีหอยให้เลือกกินเยอะแค่ไหนแม่อยากกินหอยอะไรมากสุด
อยากกินหอยแครงมากๆอยากซดเลือดอ่ะทุกคน
อุ้ยอยากซดเลือด
แล้วชื่อร้านเขาแบบโคตรชอบโคตรดีเลยร้านเขาชื่อร้านว่าหอยมหาชน
และนี่แหละมันคือร้านของผมเองนะฮะเพราะผมเป็นคนบ้าหอยนะครับผม
<laughs>
ร้านนี้ก็คือหอยมหาชนมาเอาหอยมาชนหน่อยไว้ไปไว้พวกเราไปเข้าไปในร้านกันครับ
ไป
มาทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยนะฮะร้านเขาชื่อหอยมหาชนนะครับร้านนี้เป็นบุฟเฟ่หอยนะฮะราคา 299 บาทนะซึ่งร้านเนี้ยเขามีหอยให้เราเลือกกินถึง
ใช่
10 กว่าหอยเลยนะ
โอ้ที่สำคัญนะกินหอยอย่างเดียวไม่พอนะเขามียำมากกว่า10ชนิดส้มตำนี่ก็เกือบ10ชนิดเลยพ่อแบงค์ยำนี่คืออย่างคร่าวๆเลยก็มีแบบยำหมูยอยำเล็บมือนางยำแซลมอนยำไข่เยี่ยวม้ายำรวมมิตรยำวุ้นเส้นโอ้คือแบบมากกว่า10ชนิดพ่อแบงค์
โอ้ ส้มตำก็มีทุกคนมีตำซั่วตำป่าตำหอยดองอะไรอย่างเงี้ยนะคือเรียกว่ามีครบทุกอย่างที่คุณอยากกินแบบอะไรแซ่บๆเลยนะใครที่เป็นสายแซ่บนี่มาร้านนี้ได้เลยนะและที่สำคัญราคา
ใช่
299 บาทนี่คือรวมหมดแล้วนะทั้งยำทั้งหอยเดี๋ยวไปดูกันว่าหอยเนี่ยเขามีหอยอะไรให้เรากินบ้างแล้วก็มียำมีตำอะไรรสชาติเป็นยังไงบ้างไปชิมให้ทุกคนดูกันครับ
ไปค่ะ
ไปเรามาดูหอยกันทุกคนเขาก็จะทำเป็นเหมือนกับเคาน์เตอร์เอาไว้ให้เราแบบว่ามาตักมีหอยเยอะมากประมาณ10 อย่างเริ่มตั้งแต่นี้เลยหอยนางรมหอยแครงหอยเชลล์หอยหวานหอยแมลงภู่นะฮะแล้วก็มีหอยเชอรี่เสียบไม้นะ
หอยหวาน อันนี้นะคะก็จะเป็นหอยจอบหอยหลอดนะคะหอยสับอุ้ยฉันไม่เคยกินหอยนี้เลยอะหอยสับเข็ด
หอยภาคใต้พี่เขาบอก
อ๋อนี่หอยภาคใต้นะคะถ้าใครเคยดูคลิปเวียดนามของเราคุณก็จะเห็นว่าเราชอบกินหอยที่แบบว่ามันมีไอ้ตัวต้นหอมซอยนึกออกมาแล้วก็มีถั่วที่นี่เขามีด้วยนะ
ตรงนี้เขาจะมีเป็นหอยให้ตักตักเสร็จปุ๊บเราก็ไปย่างที่โต๊ะซึ่งโต๊ะเนี่ยจะมีเป็นโต๊ะแบบเล็กๆให้เรานั่งด้วยนะน่ารักมากเลยนะแต่ใครชอบนั่งโต๊ะแบบปกติก็ได้ได้หมดเลยนะฮะ
หอยนางรมแม่ก็อยากกินหอยหวานแม่ก็อยากกินอยากกินหลายหอยเลยแบบทุกคนรู้แฟนคลับรู้อะเอาอย่างนี้จบหอยนางรมต้องจัดหน่อยไอหนึ่งแบงค์หนึ่งหอยเชลล์แบบสีน่าทานมาก อย่างที่บอกทุกครั้งนะคะ แนะนำทุกครั้งเวลาเราทานบุฟเฟ่ต์นะคะ ตักไปแต่พอประมาณก่อน ตักตัวเลือกไปเยอะๆ แล้วเราก็เราไปลองชิมดูว่าเราชอบตัวไหน แล้วเราค่อยกลับมาเพิ่มตัวนั้นที่เราชอบดีกว่า ตักไปทีละนิด อย่างละสองไอแบงค์ไอแบงค์ไอแบงค์อันไหนอร่อยไม่ต้องห่วงหรอก คนกินอย่างเรากลับมาซ้ำแน่ น้ำจิ้มของที่นี่นะคะ เขาก็จะเป็นน้ำจิ้มอันนี้ปลาร้าแน่นอน ดูทรงปลาร้าเลยใช่ปลาร้าซีฟู้ดนะคะ
ฉี่ใช่ไหม
ก็จะเป็นน้ำส้มนะคะ แล้วก็ซีฟู้ดแบบหวาน
เขามีหอยจอบด้วยอ่ะดีใจมากเลยหอยจอบนี่ปกติตัวหนึ่งก็ประมาณ80แล้วนะถึงแม้มันจะไม่ได้ตัวใหญ่มากแต่ว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์ไงเธออยากกินมากเลยเดี๋ยวเราไปย่างเขามีวิธีทำหลายวิธีเลยนะร้านเนี้ยถามกับพี่เขาได้นี่ตรงนี้นะทุกคนก็จะมีเป็นหม้อให้ลวกถ้าใครลวกไม่แม่นลวกไม่เป็นมาให้พี่ช่วยก็ได้นะฮะอันนี้มีหม้อใหญ่เลยให้พี่เขาลวกให้แล้วก็มีที่น็อกน้ำเย็นด้วยนะฮะ
ข้าวผัดกระเทียม บอกอร่อยมากเลยนะคะ ไอซ์เป็นสายแป้งอยู่แล้วบอกว่าอร่อยก็ต้องเดินมาเลย
มาครับทุกคนตอนนี้เมนูยำของเรานะฮะให้พี่เขายำมาให้ลองชิมนะหลายยำมากๆเลยนะแล้วก็หอยเนี่ยเรียบร้อยแล้วตักมาครบทุกอย่างที่อยากกินแหละ
ใช่ระหว่างที่เราจะกินยำเนี่ยนะเดี๋ยวไอจะเอาหอยเนี่ยขึ้นก่อนนะพ่อแบงค์เนอะเราลองชิมยำอะไรแล้วมันก็จะได้สุกพอดีก็ได้ไม่ร้อน
หอยเนี่ยเขาจะมีเป็นหอยที่เหมาะกับลวกนะก็พวกหอยแครงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เหมาะกับลวกนะส่วนใครนะครับที่อยากกินย่างเนี่ยก็จะเป็นพวกประเภทแบบหอยเชอรี่นะที่เสียบไม้ย่างหอยหวานนะครับหรือว่าจะเป็นหอยแมลงภู่อะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถเอาขึ้นเตาย่างได้เลยนะครับแม่ไอตักมานะอย่างละตัว2ตัวนะให้ทุกคนดูกันว่ามันสดทุกอย่างไหมนะครับหอยแครงนี่เขาล้างสะอาดมากเลยนะชอบมากดูดิเปลือกมันแบบขาวสะอาดมากเหมือนแม่เอ๋ทำให้กินเลยนะคือผมว่าร้านนี้ข้อดีคือเขาทำสะอาดมากร้านบริเวณร้านก็กว้างขวางเพดานสูงมากแล้วก็สะอาดสะอ้านทุกส่วนเลย
ใช่ ใช่ ใช
นะ
่
เห็นเตาแล้วรู้สึกว่าแบบเตาก็น่ารักนะเตาดูสะอาดสะอ้านเป็นแบบสีขาว clean minimal นะฮะซึ่งอย่างที่เล่าไปอ่ะมันจะมีโต๊ะเป็นแบบเหมือนโต๊ะปิกนิกให้ลงไปนั่งนั่งแบบนั้นก็ได้ใครอยากได้
ใช่เตาเก๋
feel แบบมานั่งดื่มตอนกลางคืนนะก็ chill ดีนะที่สำคัญราคา299นี่คือจบในตัวละมียำมีอะไรให้กินนะฮะ
ใช่ ใช่แต่ว่า299ของเขาเนี่ยไม่รวมน้ำไม่รวมเครื่องดื่มนะพ่อ
จ้ะ
คือหอยเนี่ยค่ะเขาก็จะมีน้ำจิ้มอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะมีซีฟู้ดมีพริกเผามีหอมบริการตลอดเวลานะคะหมดก็เติมหมดก็เติมนะคะทุกคน
ไหนดูสิ
ไอ้ชอบกินพริกเผาไง
ไม่ใส่หอมเจียวหรอ
ไม่ใส่
เป็นไงหอย
หอยแบบ
เอาละไหมฮะคือเขาจะมีเป็นพริกเผากับหอมเจียวให้เติมได้ไม่อั้นเหมือนกันนะร้านเนี้ยใส่พริกเผาไปตามด้วยหอมเจียว เขามีกระถินให้กินด้วยนะเผื่อใครอยากกินกระถินเขาก็จะมีเป็นแบบตะกร้าผักอ่ะสามารถไปตักไปเลือกมาหรือว่าสั่งเขามาก็ได้นะดีอ่ะมีหอยให้กินหลายอย่างไม่เบื่อดีคือไม่ต้องมานั่งกินแบบหอยเดิมๆแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ
ใช่ ใช่ถ้าใครแบบเอ้ยชอบหอยอย่างนี้เลยแบบนี้เลยเฮ้ยมันมีเราก็กินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฟินเนอะพ่อเนาะ
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
อร่อย
หอมเจียวอร่อยด้วย ตอนที่หอยแครงลวกทุกคนหอยตัวใหญ่มากอ่ะขออันนี้ขอลองราดน้ำจิ้มปลาร้าดูนะฮะผสมกันดูหอยลวกแบบกำลังดีไม่สุกจนเกินไป
ใช่
อร่อย
จะบอกว่าหอยแครงนะคะพี่เขาอะแจ้งว่าเขาว่าทำสุกมาฮาฟแล้วหรือว่าเราจะเอามาลวกต่อหรือว่าย่างต่อนะคะแต่ถ้าเกิดย่างเนี่ยก็แนะนำเลยว่าไม่ต้องให้นานมากเพราะว่าพี่เขาทำมาสุกแล้วครึ่งหนึ่ง
เขาจะทำมาให้สุกประมาณหนึ่งเพื่อที่ว่าทุกคนเนี่ยกินได้เร็วขึ้นนะฮะไม่ต้องมานั่งรอ่ย่างรอต้มนะ
ใช เธอดูดิใหญ่มากเธอดูหอยดิแล้วที่เราเห็นนี่คือเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะคะไม่แห้งไม่แบนนะคะแล้วก็ไอตัวหอยเนี่ยไม่มีขี้เลยนะทุกคนมันสะอาดมาก
ร้านนี้นะพวกเรานะฮะ walk in เข้ามาเลยนะไม่ได้จองเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะคุณภาพของอาหารก็จะเป็นตามปกจริงๆที่เราแบบเข้ามาแล้วก็เจอเลยนะทุกคนเป็นไงฮะ
หอยกรึบมากเลยอ่ะ
หอยสดไหมหอยแครงกับดี
อุ้ยหอยแครงดีมากเลยเธอหอยแครงควรมากเลย
อ่ะ คือมันจะมีหลายอย่างเลยที่มันทำมาสุกประมาณหนึ่งแล้วแค่ให้เราไปย่างเพื่อให้มันร้อนแล้วก็ให้มันสุกเพิ่มขึ้นอีกนิดเดียวพอ
ใช่มาเดี๋ยวขอทานยำหน่อยนะคะทุกคนยำมาม่าคือยำมาอย่างที่บอกไปยำเยอะมากยำ10 กว่าอย่าง ชอบแบบพี่พ่อแบงค์ชอบอ่ะ
เส้นเกือบเหรอ ไม่เละใช่ไหม นี่จัดไป ระหว่างที่รอแม่ไอ้ย่างนะฮะเดี๋ยวจะขอชิมต่อเนื่องไปเลยนะกับยำอื่นๆนะจริงๆมันมียำรวมมิตรนะฮะเขาก็จะมีเป็นพวกปลาหมึกนะฮะก็คุ้มแล้วทุกคนร้านนี้ดูดิมีปลาหมึกให้กินมีหมูยอให้กินมีตีนไก่ด้วยอ่ะ
คือไอ้จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้ราคา299เนี่ยถ้าเราไม่อยากทานหอยอ่ะเรามาทานแค่4 5 6 7อย่างเนี่ย
ก็คุ้มเลยนะ
เกินราคาเกินไอ้อ่ะอยากกินเล็บมือนางมากนี่ดูดิโอ้ ตัวใหญ่มาก
ไม่ใช่ตัว
ตีนไม่อยากพูดตีนไงทุกคน
จัดไป อีพ่อชิมไปแล้วหน่อยหนึ่งอร่อย
ดีมากเลยหอยสุกแล้วทุกคน
ผมอะชอบกินหอยเชอรี่มากแม่ย่างแล้วใช่ไหม
น่าจะแห้งแล้วค่ะ
โอ้มันแห้งเกินระวังมันเตามันค่อนข้างแรงอยู่นะทุกคน
ใช่คือเตาแรงมากเลยอ่ะไม่น่าเชื่อดีมากเลยนะทุกคน
คุณย่างแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมันจะหดนี่ครับผมได้แล้วนะฮะ นี่เขาเสียบไม้มาให้เรียบร้อยวิธีการก็ง่ายๆจุ่ม แห้งตัวแล้วมากหอยเชอรี่หอยเชอรี่
จุ่มไปให้มิดเลยพ่อ
ผมไม่ได้ผมได้เท่านี้ หอยว่ากรุบมาก
ขอกินแบบแบงบ้างแต่ว่าไม่จิ้มเราเน้นราดค่ะน้ำจิ้มอันนี้นะคะสีแดงเขาบอกว่าจะอมหวานนิดนึง
ยังไง
หอยอะพอเนื้อมันเยอะอะทุกคนเราโดนเนื้อมันอะมันจะกรุบๆอะนึกออกไหมหอยเชอรี่มันเนื้อกรุบเลยเนี่ย
ไม่เคยกินใช่ไหม
เลยหอยพวกอะไรอะเขาเป็นกลิ่นธรรมชาติมากนะกลิ่นแบบไม่มีกลิ่นคาวอะ
อ๋อ
เอ้ยดีมากเลยอะ
อันนี้ระหว่างรอแม่ไอกินนะขอแนะนำนี่สปาเกตตี้หอยลายนะฮะหอยลายมันไม่มีในบุฟเฟ่นะแต่ว่าเราสามารถสั่งเขาได้หรือใครอยากจะกินเมนูอื่นๆนะคือพี่เขาบอกว่าสามารถไปหยิบหอยแครงหอยนางรมหอยแมลงภู่หอยอะไรก็แล้วแต่ไปให้เขาทำยำได้เลยคือเดินไปที่เคาน์เตอร์ที่เขาทำยำได้เลยนะมาชิมสปาเกตตี้กัน
จะไม่หลุดออกจากหอยเชอรี่อะเธอ
อร่อยไหม
คือแบบมันเป็นเนื้อเป็นชิ้นอะ
โอ้อร่อยว่ะสปาเกตตี้อร่อย
อันนี้นะคะทุกคนยำรวมหอยน่าทานมากตัวเบลเลอร์เลยเราก็ต้องกินน้ำด้วยนะคะน้ำมะเขือกินเข้าไปเลยนะคะ
ขอชิมสิ
หอยอันนี้อร่อยนะ
ไม่เคยเห็นเลยแล้วก็ไม่เคยได้ยินด้วยใครที่อยู่ภาคใต้คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าไอ้หอยนี้มันชื่อหอยอะไรที่แท้จริงนะฮะแล้วมันต้องกินกับอะไรปกติแล้วตัวใหญ่มาก
นี่ ว่ามันใส่
ดีว่ะอร่อยนะ
อร่อยชื่อยำรวมหอยเลยจะตักชิมหอยเดียวก็อะไรอยู่ใช่ไหมล่ะอันนี้น่าจะเป็นหอยหลอด
แซ่บอ่ะอุ้ยแต่ยำอร่อยมากเผ็ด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 น้ำมูกเริ่มมากันแล้วนะฮะ
ยำอร่อยมาก บางคนเรียกน้ำย่อยแต่เราเรียกน้ำมูกอ่ะ
อาหารเรียกน้ำมูกเหรอ
ไอคิดว่าพวกส้มตำของเขายำของเขาอ่ะน่าจะเป็นหนึ่งในทีเด็ดของเขาเลยนะคะทุกคน
ตำหอยดองไหม
หอยดอง
ขอชิมหน่อยตำหอยดองนะเธอ
หอยดองนี่ของโปรดเลยนะ
นี่
แล้ว
เธอชอบแน่นอนเลย
หอยดองซ่ากำลังดีมากอร่อย
หอยเขามีเป็นขวดเลยน้ำปลาร้าเอ่ยหอยดองเอ่ยเขามีมาเป็นขวดไปสั่งได้เลย
หอยตัวเบลเลอร์เลยเธอ
โอ้เผ็ดเริ่มเผ็ดแล้วเนี่ย
ถ้าได้ยินพูดว่าเอาเผ็ดเลยครับ
เมื่อกี้สั่งเขาไงว่าเอาแบบแซ่บๆไง
ถ้าเผ็ดปุ๊บเราก็ต้องเบรกหน่อยไว้พ่อแบงค์
เบรกกินอะไรเดี๋ยว
หน่อย
อันนี้เป็นหอยหลอด
เนี่ยทุกคนพอแกะออกมามันก็จะประมาณนี้
หอยหลอดย่าง
ของไอ้น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มหวานของไอ้ตอนตักมาไอ้ผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดไปนิดนึงนะคะซึ่งมันไม่ได้หวานมากนะคะทุกคนมันแค่แบบรสชาติหลากหลายนะคะ
กินแบบไม่ยั้ง
อยู่
นี่ตัวใหญ่มาก น้ำปลาร้าแบบน้ำจิ้มน้ำปลาร้าแบบคักๆนะกับหอย
เอาจุ่มไปอีกไหม
โอ้
รสเนาะ
อร่อย
อร่อยเลยลองต้องลองเลยทุกคน
ขอแวะมาดูหอยแครงตัวนี้หน่อย
คือหอยแครงอะที่เราชอบแวะกันเพราะอะไรรู้ป่ะมันใหญ่จนเรารู้สึกว่าเราจะต้องกลับไปหยิบมันอีกอะ
นี่
โอ
บ้าบอแล้วฟับเข้าให้จิ้มซีฟู้ดจุกๆหอยตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เค
น้ำในหอยคือทำให้น้ำลายแตกมากทุกคน
อะไรไม่รู้อะเรียกน้ำย่อยทุกเมนูเลยนี่นะคะหอยแมงภู่นะคะตัวนี้บนหอยเนี่ยนะก็จะมีต้นหอมนะคะแล้วก็มีกระเทียมกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพ่อแบงค์
โอ้ยเป็นไงจ๊ะ
มันมีความเค็มๆอ่ะลองชิม
ไม่แต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็เค็มนะ
ก็ลองชิมซีฟู้ดเค็มไหมอ๋อเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะว่าเรากินน้ำจิ้มนี้หวานมากอะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเค็มนะ ใช่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดจะเค็มกว่าใครชอบกินเค็มก็สีเขียวใครชอบกินแบบหวานๆเปรี้ยวๆ
แล้วเอามาผสมกัน
เอามาผสมกันก็ได้สีแดงนะจะหวานๆเปรี้ยวๆอันนี้นะฮะทุกคนเป็นเขาน่าจะทำมาแบบสไตล์เวียดนามใส่ต้นหอม
ใช่ คือดีใจมากเลยอะที่ร้านพูดว่าแบบว่ามีแบบเวียดนามด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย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 เมื่อกี้ฉันกินแบบไม่ได้ราดอ่ะมันเป็นเนย
อ๋อ
มันเค็มเนย
หอยแมงภู่นี้ก็คือมีเนยมีกระเทียมถูกไหม
ใช่มันปรุงมาแล้วอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นหอยแมงภู่ที่มันปรุงมาแล้วอ่ะไม่ต้องราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วทุกคนคืออร่อยแล้ว
ยำวุ้นเส้นโบราณซึ่งยำวุ้นเส้นโบราณของเขาเนี่ยเขาใส่ขิงด้วยนะคือปกติเราก็จะกินมีถั่วมีวุ้นเส้นถูกปะแต่ที่เนี่ยมีขิงคือน้อยที่มากนะจะเห็นว่ามีขิงอร่อยด้วยแล้วช่วยได้ดีมากเลยอ่ะพ่อ
เห็นกุ้งแห้งอ่ะในถาดยำอ่ะเยอะมากเลยใครชอบกินกุ้งแห้งแบบผมนะ ชอบเลยร้านนี้ปกติร้านส้มตำเดี๋ยวนี้หามีกุ้งแห้งน้อยมากกุ้งแห้งมันแพงเขาไม่ค่อยใส่ให้กินนี่ยำโบราณไป อร่อยสามรสเลยดีมาก
เฮ้ยอันนี้นี่ไงหอยเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นแบบหอยจากภาคใต้อ่ะ
แบบย่างใช่ไหม
ใช่แต่เมื่อกี้กินไก่ยำอ่ะอร่อยเลยนะเธอ
อันนี้แบบย่างบ้าง
เออกินแบบยากมาก
ย่างสไตล์แม่ไอย่างเกรียม เป็นไง
หอยอันนี้อร่อยให้ดูดิ
นี่ฮะ ตัวใหญ่มากนะตัวแบบดูดิหอยอะไรไม่รู้ว่าของภาคใต้นะไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ว่ารู้สึกว่ารสชาติดีอยู่
แล้วพอเคี้ยวไปอ่ะในตัวหอยมันเหมือนว่ามันมีแบบอะไรเคลือบๆอยู่อ่ะมันเหมือนแบบเป็นมันเป็นอะไรน้องค่อยๆเคี้ยวเออดีเฮ้ยหอยอันนี้อร่อยเฉยเลยอ่ะไม่เคยกินเลยอ่ะ
คนภาคใต้มาคอมเมนต์ทีว่าใช้ชื่อนี้ถูกไหมต่อที่หอยเชลล์นะฮะหอยเชลล์ก็จะเป็นไซส์ที่ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะเพราะฉะนั้นอย่าใครมาอย่าคาดหวังว่าโอ้โหจะต้องหอยเชลล์ตัวใหญ่แบบให้แบบร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะทุกคนเขาก็ต้องทำกำไรประมาณหนึ่งนะฮะคิดซะว่าอย่างนี้แล้วกันคือมีหอยให้เราเลือกกินแบบหลากหลายในราคาที่จับต้องได้แล้วกันนะฮะ
อืม เออ ใช่ใช่ ใช่ โอ้ราคาแต่ต้องได้เวอร์มากๆคือที่ร้านเนี้ยพี่เขาบอกว่าตอนกลางวันอ่ะมันเป็นร้านข้าวแกงด้วยนะเธอ
เขาเลยทำกับข้าวอะไร
ใช่เขาก็เลยทำกับข้าวหลากหลายอย่างได้เลย
ร้านนี้จะเปิดตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะใครที่จะมาก็แนะนำว่ามาประมาณ6
อืม
โมงเย็นนะจะได้แบบวันไหนคนเยอะเนี่ยจะได้ไม่ต้องเบียดเสียดคนจำนวนมากที่มากินนะฮะอย่างพวกเรานี่มาร้านเปิดพอดี
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ดีใจมาก
สไต ล์เรานะมาก่อนร้านเปิดเลย
อยากมารู้ว่าอาหารแรกเริ่มที่เขาวางอ่ะสดหรือเปล่า
ทีนี้เรามาย่างแบบเวียดนามกันบ้างนะฮะอันนี้เขาจะเป็นเซตเวียดนามที่ถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยแนะนำว่าถ้าอยากกินแบบเซตนี้เลยให้บอกเขาว่าเอาเซตเวียดนามแบบไอซ์กับแบงค์นะระหว่างรอเซตเวียดนามทุกคนจะบอกว่าหอยจอบอะแล้วเอามาย่างแบบเซตเวียดนามอะกลิ่นหอมมากเลยนะ
ค่ะ ดี
ตอนย่างแล้วกลิ่นมันตีขึ้นมากลิ่นหอยคือหอมมากแล้วซอสที่เขาใส่มากลิ่นดีมากเลยทุกคนอยากให้กล้องแบบได้กลิ่นเข้าไปอะ
มันต้องมีแบบกลิ่นรสออกมาให้คนดูได้รู้แล้ว
มาทุกคนหลังจากย่างไปกลิ่นหอมฉุยนะอยากกินมากนะหอยจอบย่างแบบเกาหลีถุยหอยจอบย่างแบบเวียดนามนะครับทุกคนเป็นแบบวิธีการย่างหอยแบบที่เราก็เพิ่งไปค้นพบตอนไปเวียดนามนะว่าแบบเอ้ยเราชอบแบบนี้มากเลยนะโอ้มีหอยจอบให้กินแบบบุฟเฟ่ต์แล้วว้ายดีใจนะฮะย่างมากำลังดีแหละแบบไม่ได้สุกเกินนะสุกเกินเดี๋ยวมันจะติดดูดิหอยจอบชิ้นใหญ่มากแล้วมันแบบกำลังจุยซี่กำลังดีไม่แข็งเกินอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อร่อยมาก ใหญ่ด้วย ต้องจิ้มป่ะต้องจิ้มมันต้องจิ้มเขากินว่า
โอ้ใครที่เบื่อน้ำจิ้มซีฟู้ดอยากลองอะไรใหม่ๆร้านนี้เลยทุกคน
ต้องจิ้มไหมคะคุณพ่อกรีดกราดมาก
ไม่ต้องจิ้มค่ะ แต่ต้องกินแบบทุกอย่างเข้าไปให้หมด
โอ้ดูดิเธอชิ้น
ปาดาปาดาปาดา
หอยดีมาก
กินให้หมดเลยต้องโกยเข้าไปเลยเนี่ยทุกคนทั้งตัวกินหอยจอบแบบทั้งตัว เชื่อผมนะ
อุ้ย
มานี่นะสั่งหอยจอบนะเยอะๆเลยหอยจอบคุ้มมากอร่อยมาก
เริ่มเวียดนามมาเลยแหละ
อร่อยด้วยแล้วมีถั่วอะไรเหมือนของเวียดนามเลยถ้าถั่วไม่สะใจไปเอาถั่วมาใส่แยกก็ได้มีถั่วให้ตักด้วยนะครับ
เขาไม่ห่วงของนะคะทุกคนเพราะว่าเห็นเขาเติมของตลอดอะไรหมดอะไรแบบน้อยลงอะไรเงี้ยเขาว่ามาเติมตลอดเพราะว่าพนักงานเขาแบบยืนดูยืนมองตลอดแบบของขาดของพร่องอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ร้านมีโต๊ะอยู่ประมาณสัก10โต๊ะนะฮะซึ่ง10โต๊ะเนี่ยมีพนักงานเกือบ10คนแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นแบบไม่ต้องห่วงเลย
อันนี้นะคะคือหอยแมลงภู่ตัวใหญ่มากขอกินแบบไม่จิ้มเหมือนเดิม พอกินแบบไม่จิ้มไอตัวน้ำรสชาติจะมีความเค็มนิดนึงเพราะแบงค์ไอคิดว่านั่นน่าจะใส่อันนี้ไปอย่างตอนที่เรากินที่เวียดนามอ่ะมันจะมีน้ำจิ้มที่เหมือนหวานๆอ่ะ
ใช่ ก็น่าจะเป็นน้ำจิ้มสีแดงอันนี้แหละนะ
น่าเป็นอันนี้แหละ ไปเอาพ่อลองดีๆเลย
ลองแบบไหนลองแบบใส่สีแดงเหรอ
พ่อเดี๋ยวแม่ใส่ให้เดี๋ยวพ่อกินนะ
โอเค
ลูกสาวลองค่ะแม่ป้อน
มาแล้วค่ะร้านนี้นี่ชอบเลยอ่ะแล้วที่สำคัญคือกำลังเปิดใหม่ๆนะทุกคนคนยังไม่รู้ไม่ค่อยเยอะรีบตามมากันนะ
<laughs>
มีเปลือกลูกหอย
อุ้ย มีลูกหอยอยู่ในนี้
ว่าคืออะไรดังแตกๆอร่อย
เนาะ
จับดีหลายอย่างเลย
หอยเชลล์ต่อเหมือนเดิม
หอยเชลล์นะฮะ
เป้งไป
นี่ไป
อยู่ดีกินดีมาก
ต้องใส่น้ำจิ้มสีแดงอ่ะถูกอ่ะเหมือนเลย
ตาก็เหลือบไปมองหอยแครงไม่พักเลยเด็ก
เอาให้มันตัวใหญ่อ่ะทุกคนมันไม่ได้ใหญ่เฉพาะตัวเราหยิบมามันก็ใหญ่หมดอ่ะแบบมีให้เลือกกันแบบจุกๆไปขอสรุปร้านนี้เลยแล้วกันนะฮะด้วยความที่เมนูมันเยอะมากจะขออนุญาตไปกินต่อแล้วแบบจริงจังแล้วนะฮะอยากเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าเวลามาที่นี่นะอย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะไปกินหอยตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราเน้นที่มันหลากหลายดีกว่านะร้านนี้ก็คือมีหอยให้เลือกเยอะมากและที่สำคัญของสดหมดทุกอันเลย
อืม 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 ใช่ค่ะก็แต่ละร้านมีความโดดเด่นไม่เหมือนกันจะบอกเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ร้านนี้นะครับราคานะครับ299 บาทนะมีหอยให้คุณเลือกเป็น10อย่างเลยนะแล้วก็ยังมีเมนูยำเมนูร้อนเมนูต่างๆนะที่คุณสามารถที่จะไปเลือกได้นะครับ
อืม ใช่
ได้กินทั้งปิ้งย่างได้กินทั้งหอยลวกหอยต้มนะฮะก็เรียกว่าครบจบเลยนะส่วนเครื่องดื่มเนี่ยเขาไม่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะฮะเครื่องดื่มเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็น้ำเปล่าน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กอะไรเงี้ยมีหมดทุกอย่างเลยนะก็สั่งเพิ่ม่เติมนั่งกินกันได้แบบชิลๆเพราะบรรยากาศในร้านนะครับก็จะค่อนข้างโอ่โถงโล่งนะฮะลมพัดผ่านตลอดสบายๆไม่ร้อนนะครับ
ใช ใช่ร้านนี้นะคะทุกคนชื่อว่าร้านหอยมหาชนนะคะอยู่ที่ลาดปลาเค้า41
ใครอยู่ย่านแถวๆนี้นะฮะลองแวะมาชิมกันนะฮะหรือถ้าเกิดใครไม่ได้อยู่แถวนี้ลองขับรถมากินกันมากับเพื่อนๆสัก10คนนะนั่งปาร์ตี้หอยกันนะควันขโมงโฉงเฉงเสียงดังนะสนุกสนานแน่นอน
อืม ใครชอบคลิปนี้นะคะถูกใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเลยนะคะใครที่เป็นคนดูใหม่ก็ Subscribe ให้ช่อง icebank Diary ด้วยนะ
ครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่คุณอยากพามากินด้วยดูด้วยนะครับว่าร้านมันจ้าบขนาดไหนนะครับ
เออ
ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้ากับรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ยครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด subscribe ให้ช่อง icebank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย